สวัสดีค่ะแจม Lady Jam นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำวิดีโอนะคะสำหรับ เเป็นวิดีโอ all time favorite นะคะ ขอวงเล็บนิดนึงแล้วกันเป็น affordable version นะคะ เป็นพวก drug store บ้างนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกนะคะ เพราะว่าไอเทมที่จำจะพูดถึงวันนี้ทั้งหมดเลยเป็นไอเทมที่แบบว่า แจมค้นพบนะคะ แล้วก็ได้ใช้นะคะมาตั้งแต่สมัยเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆนะ ทุกครั้งอะที่แบบไปค้นก็ยังรู้สึกว่าเออมีแบบสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ใน list คือยังอยู่ในเกตเราตลอดมันจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยคงไม่ได้ใช้หรอกก็อาจจะเอาไปเก็บไว้ข้างใต้นู่นนั่นนี่บ้างแต่ว่าไอเทมพวกเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่คือค้นเมื่อไหร่ก็จะเจอเจอตลอดเพราะว่าคือหยิบใช้บ่อยมากนะคะเออแต่ขอพูดนิดนึงนะคะว่าบางไอเทมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราอาจจะไม่สามารถที่จะหาได้นะคะในท้องตลาดตอนนี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากย้อนเวลากลับไปอยากจะซื้อตุนไว้หลายๆอันอย่างนี้นะคะโอเคไปเริ่มที่อันแรกกันก่อนเลยดีกว่าละกันนะคะคิ้วก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้อืม ดูสภาพนะคือทุกอันที่จะเอามาโชว์ให้ดูวันนี้เนี่ยคือเป็นของที่ใช้จริงแล้วก็ใช้มานานบางอันเนี่ยนานกว่าสามปีห้าปีนะคะเครื่องสำอางหลายหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันมีวันหมดอายุนะแต่ว่า ไม่เคยรู้ <laughs> ไม่เคยจำเอาง่ายๆเออคือไม่ไม่อ่ะคือใช้ได้ก็ใช้นะคะอย่างตัวนี้นะคะเป็น Intuit นะคะเป็นหลายคนก็คงรู้จักแหละ มีกระจกนะคะจริงๆมันจะมี มันจะมีแปรงให้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะมีหลายสีนะแต่มันจะเป็น palette ละสามสีนะคะตรงนี้สี น้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็ไล่เฉดไปนะนี่ Hit Pan เห็นไหม สีนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้แบบไล่ดั้งนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เขียนคิ้วนะคะก็ถือว่าดีแล้วก็ใช้มานานนานกว่าห้าปีแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Intuit Waterproof Eyebrow Color นะคะ สี อี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ Eyebrows นะคะ ให้ดูสภาพ คือเยินมากเลยอันนี้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคือ Maybelline เนี่ยเขาทำมาสคาร่ามาแบบ เยอะอะเยอะแล้วก็รุ่นนี้รู้สึกว่าจะมันน่าจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดแล้วมันก็ดีมากเลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาใช้สีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่สีน้ำตาล ตัวสีดำปัดขนตาก็ดีแต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่จะเอามาปัดคิ้วนะคะปัดขนคิ้วมันจะให้แบบมันจะล็อกมันจะแบบทำให้มันดูหนาดูแบบ ดูฟูอ่ะเออแต่ว่าต้องรอให้มันแห้งนิดนึงนะคือรอไปก่อนเออ <laughs> งงไหมเออไม่รู้อันนี้คือค้นพบแบบบังเอิญบังเอิญคือซื้อมาผิดสีนะคะพอซื้อมาผิดสีแล้วก็เออสีน้ำตาลทำไงดีอะปัดขนคิ้วเฮ้ยเจ๋งมากนะคะตัวนี้นะคะคือ The Hyper Curl Volume Express นะคะ Waterproof ในตัวนี้นะคะ จริงๆตัวนี้เป็น palette ของ คอนซีลเลอร์นะ แต่ว่าจะมาเอามาทำเป็น palette eyeshadow นะคะ นี่ตรงนี้มันจะมีให้ใส่ จริงๆแล้วว่ามันเขาก็ทำมาให้มันใส่ได้แหละ ตัวนี้ใส่แปรงนะคะ แต่แปรงทำหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็ข้างในนะคะจะเป็น eyeshadow สามสีนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้นี่คือเลือกเองนะคะ ก็คือไปซื้อ single eyeshadow มาใส่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล matte เนาะ สีทองนะคะ แล้วก็จะเป็นสี ออกแนว copper นะ เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู ดีอะสีโอเคเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่แพง ถ้าในกรณีที่เราซื้อแบบ single eyeshadow นะ เอ่อเอ่อ Oriental Princess เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า มีให้เลือกเยอะมากนะคะ เออ จริงๆอยากได้แบบสีเขียว สีม่วง สีอะไรอย่างเงี้ย จริงๆจำก็มีนะ สีอื่น สีชมพู สีนู้น สีนี้ แต่ว่ามีตลับเนี่ย ตลับอันเดียวที่แบบใส่ จะไม่ได้ซื้อตลับแยกเพิ่มนะคะ ก็คือเอาตลับเอ่อของ เขาเรียกว่าอะไร คอนซีลเลอร์มา reuse นะ นี้เป็น Holy Grail products เป็น products ที่แบบ อยากซื้อ อยากย้อนเวลากลับไปซื้ออีก เพราะจำรู้ว่าตอนนี้เคสไม่ผลิตแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นของเคสนะ ตัวนี้เป็นเคส Eyeshadow นะคะ เอ่อ จี ดี หนึ่ง นะ ตัวนี้มันเป็นข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น มันเป็นผงอะไม่กล้าให้ดู มันจะเป็นเอาไว้แบบทำ glitter นะคะ แล้วมันก็แตกหมดแล้วด้วย คือมันจะเป็นผง glitter ที่แบบ glitter ดีอะ glitter แบบ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูอะตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมอะ จริงๆแต่ว่ามันน่าจะมีหลายสีมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้สีจำซื้อมันจะเป็นออกแบบเงินเงินมีเหลือบทองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาตาแล้วมันจะดูแบบวิ้งดูแบบสวย ต่อไปนะคะยังอยู่ที่งานของตา โอ้ย หลายตัวเลย <laughs> นี้นะคะเป็นของ Wet n Wild หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะคะ Comfort Zone นะคะ ตัวฮิตของเขา คือมันเป็น ซื้อได้อะซื้อง่ายแล้วก็สีมันแบบดีนะคะ สีชัด แต่ว่า palette ที่ชอบที่สุดก็คือเป็น palette นี้ มันดูใหม่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็น palette ที่สองแล้ว palette แรกที่ซื้อเนี่ยซื้อตอน อยู่มหาลัยปีหนึ่งนะ รู้สึกปีหนึ่ง ตอนนี้จบมาประมาณหนึ่งปีแล้ว ก็เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสอง สองด้านนะ สอง palette คือเป็น แนวน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นแนวชีวิตประจำวัน ใช้ได้ใช้ง่าย ใช้แบบคิดอะไรไม่ออกก็ใช้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้ม แล้วก็สีนี้ชอบมากเลย เป็นสีแบบเหลือบๆ มันจะเป็นคนชอบสีอะไรเหลือบๆ เนี่ย เห็นปะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็สีติดดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกมาก ที่เมืองนอกนะ ที่อเมริกาใช่ไหมสี่เหรียญ ตัวนี้นะคะเป็น eyeshadow เป็น single eyeshadow นะคะ สีดำ ดำสนิทนะคะของ Sivanna Colors นะคะ จริง อะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลัง ดำแบบดำสนิทเลยนะยู Hit Pan ด้วยนะคะ คือจะไม่เคยคิดจะซื้อ single eyeshadow หรือว่าเป็น palette eyeshadow อะไรที่มีสีดำ matte เลยจะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ แล้วมันแล้วจำก็ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบ จะไปหาที่ไหนดำกว่านี้ แล้วที่สำคัญคือเรามีอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ราคาเนี่ยจำจำได้ว่าแบบ เท่าไหร่อ่ะสามสิบเก้าสี่สิบบาทนี่แหละไม่น่าจะไม่ไม่เกินห้าสิบเออไม่เกินห้าสิบบาทแน่นอน แต่จะไม่รู้นะคะว่ามันยังมีขายอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง แล้วก็เนี่ยตลับแบบเยินนะ อันนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์เอาไว้เขียน tight line ก็คือ แบบเขียนแบบตาม waterline อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้พวกแบบที่เป็นหมุนหมุนเอาหมุนขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Essence นะ แท่งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ Essence Long Lasting Eye Pencil สี ศูนย์หนึ่ง นะคะ Black Fever นะคะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือตัวของ เมลินดานะคะ เมลินดาตัวฮิต ตอนนั้นก็ใช้บ่อยแล้วก็ซื้อมาหลายแท่ง แต่ว่าที่นี่ไม่มีขาย Essence นี่ก็แบบ Essence นี่ก็หาซื้อยากนะ เพราะว่าแถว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 บ้านจะไม่มีขายนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดีของ Intuit นะคะ ที่เป็นแบบหมุนแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ต่อไปพูดถึง Essence แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็น Essence ที่แบบคนถามเยอะมาก คือใช้ทีไรต้องมีคนถามไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งนะคะ ถามเยอะมาก แล้วก็อันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อมาเรื่อยแต่ว่าไปเนี่ยไม่ค่อยมี ไม่รู้เป็นไร ไม่ค่อยมีขายนะคะ คือตัวนี้นะ เป็น lip pencil คือสภาพมันเยิน คือทุกอันอะสภาพมันเยินนะคะ นี่สีมันจะเป็นแบบนี้เลย สี nude nude นะคะ สีแบบสีน่ารักอะสีแบบแบลแบลสีพีชสีแบบชมพูอมส้มนะคะ สวยมาก เอาไว้ตัดขอบปากจริงๆมันก็ไม่ได้ตัดขอบปากดีหรอกนะ แต่ว่าสีมันสวย คือหมายถึงว่ามันไม่ได้ตัดขอบปากแล้วแบบมันอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าสีมันสวยมาก คือแบบใช้ทุกครั้งแล้วคนจะถามทุกครั้งว่าแบบว่าใช้อะไรสีอะไรคะอะไรอย่างงี้นะ งานปากนะคะก็มาอีกอันนึงนะคะ อันนี้เป็นแท่งที่ โอ้โหแบบเกินสี่อ่ะ เออ เกินสี่แท่ง เป็นแท่งที่ห้าแท่งที่หกแล้วอะ นี่นะคะคือ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือ Soft Matte Lip Cream นะคะ สี Stockholm นะ จริงๆ เอ็กซ์ จะมีหลายสีมากเลยแบบเยอะอะ แต่ว่าสีเนี้ยซื้อเป็นแบบว่า เกินสี่แท่งนะคะ อืม แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ที่นี่หกเหรียญนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ไทยเนี่ย แท่งละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ ก็เคยซื้อมาแล้ว สมัยอยู่ไทยนะ สีมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลายๆคนรู้จักแหละ เพราะว่าแบบลิปครีมอะดังจะตาย จะเพี้ยนๆนะ เพราะมันจะเริ่มมีแดดนะคะ ต่อไปนะคะ เอาอันนี้ละกัน ตัวนี้นะคะ <laughs> เป็น เป็นจริงๆมันเป็น eye shadow นะ มันคือ Mon Play Baked Powder Eyeshadow นะคะจำเข้าใจว่ามันน่าจะเป็น eyeshadow ยี่ห้อ Ashley นะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันเป็น baked นะคะ แต่ว่าจะไม่เคยเอามาแต่งตาเลย คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอามาทำเป็นไฮไลท์นะคะ สมัยก่อนแล้วก็แบบไม่ได้มี Champagne Pop ไม่ได้มี Becca เนาะสมัยอยู่เมืองไทย สมัยแบบ อันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ม สี่อะเธอ ตอนนี้ยังใช้อยู่เลย คือมันไม่หมดสักทีอะแล้วมันก็เป็นสีที่แบบโอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ มันเป็นสีชมพูปนขาวปนเหลืองนะ สภาพก็แบบเนี่ย คือสภาพไม่น่าเชื่อถืออะคือถ้าสมมติว่าฉันทาแล้วมันเป็นอะไรไปก็ไม่สามารถเอาผิดใครได้ เพราะแบบไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลยนะคะ ให้ดูไม่รู้จะสวัสดตรงไหนละอ่ะให้แสงได้ดีมากนะคะ แต่ว่าเรื่องของความติดทนเรื่องของอะไรเงี้ยมันก็สู้ยี่ห้อดังๆไม่ได้หรอกแต่จันจะบอกว่า อันเนี้ยไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าหาซื้อได้ที่ไหนเพราะซื้อตั้งแต่ม สี่ ซื้อตามตลาดนัด เพราะแถวบ้านยังมีตลาดนัดทุกวันนะคะ ข้อดีของมันก็คือมันสวยนะคะ ซื้อ ห้าสิบ บาทจำราคาได้ ห้าสิบ บาท แต่จำยี่ห้อไม่ได้ แล้วก็ข้อเสียมันคืออย่างเดียวคือ มันไม่มีมาตรฐานอะไร ให้แบบว่า ให้ไปซื้อตามอะคือไม่รู้มันไม่มีอย.ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะเออ ยี่ห้อก็หายไปแล้วด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าดาตัวนี้ นี่ซื้อมาตั้งแต่แบบ ปีสองปีหนึ่งปีสองคือตั้งแต่ตอนที่แบรนด์มันเข้ามาใหม่ๆ รู้สึกว่าตอนนั้นมันจะมีที่บูธมั้ง เออ แล้วก็ซื้อนะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันนะคะ คอลเลกชัน Lasting Perfection คืออันเนี้ยมันเป็นแบบคอนซีลเลอร์จำใช้สี Warm Medium นะคะ สีเบอร์สามนะ ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นแท่งที่หกหรือที่เจ็ดนี่แหละไม่แน่ใจ ก็คือใช้มาตลอด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเออมีแท่งนี้มันก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ สภาพเยินมากเลย แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือตอนนี้อยู่อเมริกาแล้วมันหาไม่ มันหาซื้อไม่ค่อยได้ หาซื้อยาก ตัวต่อไปนะคะ เป็นกาวติดขนตาปลอมแท้ตัวนี้ดูโอนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ตั้งใจมาโชว์ตัวดูโอนะ แต่ว่าตั้งใจจะมาบอกถึงกาวที่เป็นหลอดสีม่วง เดี๋ยวจะเอารูป insert ขึ้นให้ละกัน คือตัวนั้นน่ะเลิศมาก คือแบบ คือตอนแรกใช้ไปรู้สึกไม่ชอบเลยรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะแห้งเลยมันอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้ว trick ของมันก็คือต้องรอให้มันแบบแห้งเกือบเกือบแห้งแล้วถึงค่อยติดนั้นตัวนั้นนะติดดีนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย remind เลยเพราะกลิ่นมันเหมือนกันน่ะ อืม คือสีม่วงตัวนั้นน่ะจำซื้อตั้งแต่ตอนที่มันราคาแค่หลอดละสิบบาทอะจนตอนนี้ไปซื้อเห็นที่ไหนก็ขายแบบต่ำสุดยี่สิบ เออ ขี้จิ้งจก ต่อไปนะคะเป็นอ่า ที่ดัดขนตานะคะ ก็คือตัวนี้ให้ดูสภาพ แย่ไหมแย่มากเลยอะมีแบบรอยมาสคาร่าตรงนี้ติดอะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Gino McCray อะค่ะ คือเป็นตัวฮิตตัวดังของเขาอะนะ จะบอกว่าตัวนี้ใช้มาตั้งแต่แบบใช้มานานมากแล้วอะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนยี่ห้อเท่าไหร่นะ ตัวอ่าสำหรับอันนี้นะคะ เป็นอันที่แบบอันที่สามอันที่สี่แล้วอะของ Gino McCray ก็คือซื้อของเขานะคะดัดเนี่ยโอเคเหมาะรับกับตาเรา แล้วก็ที่สำคัญคือมันให้ยางสีดำเนี่ยมาเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็คือดีถูกและดีมีอยู่จริงราคาจำไม่ได้เก้าเก้ามั้งจำไม่ได้แต่ประเด็นคือที่อเมริกามันไม่ขาย ต่อไปนะคะนี่ให้ดู แปรงนี้เนี่ย ได้มาตอนปีหนึ่งนะคะ ได้มาตอนปีหนึ่งแล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็จริงๆมันเป็นแปรงแบบแปรงของ Forever ทเวนตี้วัน นะคะ คือ Forever ทเวนตี้วัน มันจะมีลายที่เป็น beauty line ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นแปรงของ Forever ทเวนตี้วัน เนี่ยดูสภาพ ให้ดูด้าม ด้ามเป็นลายดอกนะนี่คือลายดอกคือจางไปหมดแล้วนะคะ หลายปีแล้วคือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นแปรงที่นิ่มหรือมันไม่ได้เป็นแปรงที่แบบอะไรนะ แต่มันเป็นแปรงที่แบบสามารถจิก พวก ทุกอย่างอะคือ อย่างถ้าเป็นแปรงที่ถ้ามันนิ่มเกินไปอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างมันจะทาไม่ติด แต่ตัวเนี้ยทาติดทุกอันคือหมดแล้วค่ะ เท่านี้แหละเป็นของแบบเป็นคลังสมบัติ <laughs> เออเป็นของที่แนะนำนะว่าเพราะว่ามันถูกราคาถูกนะคะ แล้วก็เอ่อสามารถหาซื้อได้ส่วนใหญ่นะ หาซื้อได้ในเมืองไทยเนี่ยหาได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นน้ำ drugstore อะไรเงี้ยบางมันก็แบบอาจจะหาซื้อยากเพราะว่าอาจจะนะตามเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามตลาดนะหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าราคานี่คือแบบ friendly สุดๆ คือแต่ละอันเนี้ยไม่เกิน สองร้อย ไม่เกิน สามร้อย นะคะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยเนาะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ทำวิดีโอไหนนะคะ หรือว่าอยากที่จะมีคอมเมนต์ติชมอะไรนะคะ ก็สามารถเขียนลงมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แสงแดด แสงแดด